สวัสดีครับนี่คือการนาวาเกมเมอร์ทีวี channel ดีๆสำหรับคนดีๆคุณนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับชนาวาครับผม โอเค วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Prototype 2 นะครับ cast ไปด้วยนะครับผม โอเค เริ่มกันเลยนะครับ กด new game นะครับผม เพราะว่าผมเล่นจบไปทีหนึ่งแล้วนะครับ ก็ สนุกพอสมควรนะครับผมก็ แต่ก็ไม่มันเท่า Prototype 1นะ Prototype 1จะมันกว่า Prototype 2นี่เน้นเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็เน้น blah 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 นะครับผม โอเค เริ่มมานะครับ เนื้อเรื่องแรกนะครับ คือ จะไอตัวเอกของเราชื่อเจมส์เฮลเลอร์นะครับ จะเป็นทหารนะครับของอะไรไม่รู้อะนะ แต่ไม่ใช่ Black Watch นะครับ Black Watch จะเป็นพวกที่ต่อต้านพวกไวรัสอยู่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นทหารธรรมดานะครับ ก็ ถ้าคุณเคยเล่นภาคหนึ่งมานะครับ คุณอาจจะรู้จักอเล็กเมอร์เซอร์นะครับอเล็กเมอร์เซอร์คือ ตัวหลักภาคหนึ่งนะครับ เขาได้มาทำการ อะไรอะ ลักพาตัวนะครับ ให้ภรรยาแล้วก็ลูกสาวหรือลูกชายวะน่าจะลูกสาวนะ ของเจมส์เฮลเลอร์ไปนะครับเฮลเลอร์เลยต้องการ ตามตัวนะครับผม แล้วก็เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับ ในฉากต่อไปนะครับผม โอเคไป และตอนนี้นะครับก็ได้ทำการ loading นะครับเจมส์เฮลเลอร์นะครับผม ได้ ถูกภรรยาถูกลักพาตัวไปนะครับผมแล้วก็ลูกสาวหรือเปล่าวะ daughter นี่หลานหรือเปล่า น่าจะลูกสาวนะครับ ถูกจับตัวไปนะครับ ตอนนี้เจมส์เฮลเลอร์อยู่ใน red zone นะครับ red zone คือที่ที่ ยังไงอ่ะ เป็นที่ติดเชื้อนะครับ จะไม่มีผู้คนอยู่นะครับ มีแต่ทหารแล้วก็ Black Watch แล้วก็ ซอมบี้นะครับ Baller ก็เกิดนะครับผมบางคนอาจจะไม่รู้จัก Baller เดี๋ยวก็รู้จักกันแล้วนะครับผม โอเคทำการข้ามฉากนี้ได้เลย ตอนนี้เรานั่งอยู่บนรถบรรทุกใน red zone ครับ จากนั้นอเล็กเมอร์เซอร์ได้ทำการระเบิดรถนะครับ และ มีนก ติดเชื้อนะครับใน red zone อยู่แล้วล่ะ red zone มันก็ติดเชื้อกันหมดนะครับผม ที่นี่คือ red zone นะฮะ สัมผัสพื้นนิดหนึ่งเอาเย่โอเค นะครับ หลังจากที่โดนระเบิดรถไปก็อย่างที่เห็นนะฮะ ไม่มีผู้เหลือรอดนะครับ วันนี้ก็มีเรดิโอขึ้นนะครับ คือมีคน ส่งยังไงส่งเรดิโอมาถามนะครับ ว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ
Show
ก็ ออกไป
This is Ninja 3-3.
นินจา33นะครับ สตาร์ทได้
Verify.
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นี่ฮะ นกติดเชื้อนะครับ มาแล้วครับ พระเอกภาคหนึ่ง ไม่ใช่พระเอกนะ มันก็เหมือนตัวร้ายอ่ะ น่าจะเป็นตัวละครภาคหนึ่งมากกว่า ตัวเอกภาคหนึ่งนะครับผม
Oh shit.
ก็เป็นอเล็กเมอร์เซอร์นะครับผมอย่างที่บอก
Alex Mercer.
นี่ก็นะครับ ผลักออกไปสบายสบาย โอเคละข้ามไปเลยฉากนี้อเล็กเมอร์เซอร์ตามนะครับผม จะต้องเดินตามเอ้ยไม่ใช่ เจมส์เฮลเลอร์เดินตามอเล็กเมอร์เซอร์ เมานะครับกด WASD เป็นการเดินนะครับ โอเคแล้วก็หมุนเมาส์เพื่ออย่างนี้ได้นะครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ช่วยได้เยอะนะครับ โอ้โห นกโผล่ขึ้นมาฮะอเล็กเมอร์เซอร์ยืนชิลเลยฮะ
You think I won't follow you in there?
อะไร ฉันจะไม่ตามแกไปด้านในแน่แต่กูเดินครับผมต้องไป ภารกิจมันเป็นอย่างนั้นคลิกซ้ายเพื่อฟันนะครับผม คลิกขวายังไม่มีประโยชน์อะไรนะตอนนี้ ตอนนี้เรากำลัง เดินตามเล็กเมอร์เซอร์นะครับแต่ว่าลับหลังไปบ่อยเหลือเกินรู้สึกว่าจะมีแอบ warp ด้วยนะฮะ ทำอะไรวะ ทหารบอกนะครับว่าช่วยฉันด้วยนะฮะ เฮ้ยนี่คือบอลเลอร์นะครับผมโอ้ fuck บอลเลอร์จะเป็นสัตว์ติดเชื้อนะครับที่ แค่ดูท่อนล่างมันก็คงรู้แล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมเหยียบซ้ำนะฮะโอเค ตามอเล็กเมอร์เซอร์ไปต่อครับ มีสายระยงระยางนะฮะภาคนี้ มีฮอมาแล้วครับรู้สึกว่าจะเป็นฮอมาช่วยหรือเปล่าณจุดนี้นะครับผมฮอก็ มาคุยกับเฮลเลอร์อ๋อนี่คือฮอของแบ็ควอชนะครับผมแต่ก็โดนสอย ล่วงลงมาแล้ว ลงมาแล้วนะครับผมจากนั้นเวลาหยุดครับ ชิง ดังนั้นกด W คานะครับแล้วก็ space bar เพื่อหลบนะ เป็นการสอนไปด้วยในตัวนะครับผมเกมนี้มีหลบนะครับแต่ Prototype 1ไม่มีหลบมั้งก็จะไม่ผิด มันก็พยักหน้าทีนึงนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับผม ก็คือตัวนี้คือ กอล่าหรือเปล่าวะหรือว่ากอลิชวะน่าจะกอล่านะครับผมจะเป็นอ้าวลืมบอกไปเลยกด S เดินลงนะครับแล้วก็กด Shift วิ่งนะครับ Shift เป็นการวิ่งนะฮะ ก็โอ้โห จะตายไหมเนี่ยรู้สึกว่าใกล้เหลือเกินอ้าว ตายจริงๆด้วยนะครับตายใน cutscene what the fuck เอาใหม่ <laughs> ข้าอธิบายอยู่นะครับกด S วิ่งแล้วกด Shift วิ่งนะครับกด S เดินลงแล้วก็กด Shift วิ่งนะฮะ เพื่อหนีกอลล่าให้ทันนะครับผมกอลล่าจะเป็นสัตว์ติดเชื้อที่มีแขนข้างหนึ่งเป็นโล่อีกแขนข้างหนึ่งเล็กนะครับผม จริงๆกอลล่ามันก็เล็กนะฮะ แขน นะฮะก็ เราจะต้องหนีกอลล่านะฮะ ปึ๊บ เข้าไปใน cutscene ต่อไปนะครับก็คือ เราทะลุกำแพงมาแล้วมันก็ ติดกำแพงเข้ามาไม่ได้นะครับ
Virus did something like that.
ไวรัสทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยนะ มีกระสุนลูกซองติดตามตัวแต่ใช้ไม่ได้นะ บอลเลอร์ครับ ลากมาแล้วครับคลิกซ้ายฟันครับผม fuck you นี่ปักตาปักตานี่จิ้มท้อง โอเค คานออกมานะครับผมโดนทับ ปีช โอเค ก็ เนื้อเรื่องต่อไปนะครับ เจมส์เทเลอร์ตามอเล็กเมอร์เซอร์มาไม่ทันนะครับ แต่อเล็กเมอร์เซอร์โผล่ด้านหลังนะครับ จากนั้นอเล็กเมอร์เซอร์ได้ทำการปล่อยไวรัสใส่นะครับผม ตอนนี้เราก็มาตื่นใน โรงพยาบาล นะครับ ไม่ใช่โรงพยาบาลหรอก ที่ ตรวจสอบเชื้ออะไรแบบนี้ฮะ ก็ นะครับ มันปล่อยผู้ติดเชื้อหรือซอมบี้มานั่นเองนะครับผม วิ่งเข้ามาแล้ว คลิกซ้ายเพื่อเตะ เอ้ย เพื่อต่อยนะครับ คลิกซ้ายค้างเพื่อเตะนะครับผม โอ้ slow motion ด้วยนะฮะ
Let me out of here!
ขอเชิญออกไปจากที่นี่ คุณต้องการอะไรดร.คอนิก ได้โปรด อะไร subject วะ
I can hear you!
เอ้ย ฉันได้ยินนายนะ WR4 นะครับผม ปล่อยออกมาแล้วนะครับ หลายเซตด้วยกันนะครับ พระเจ้า มันต้องให้ทำการทำลาย นี่ defeat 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 defeat
I'm gonna kill you when I get out of here.
ต่อยต่อย ต่อย
You hear me?
ตอนนี้เราต้องทำการฝึกการต่อยการอะไรไปก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าพออยู่ในเมืองแล้วมันกากไปเลย มันกากไปเลย แต่เกมนี้เลือดเยอะจริงๆนะครับผม โอเค ก็ต่อยไป ต่อยไป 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 ชึบ โอ้ ระเบิด อุ้ย มันปล่อยไฟนะครับผม ทำให้เราโดนย่างนะครับ ไปดูซิว่าเขาตายหรือเปล่านะ ก็ปล่อยแบ็ควอช2ตัวเดินมานะครับ มาตรวจนะครับ ก็เหมือนว่าเรากำลังจะตายนะครับ ไม่มีสัญญาณตอบรับ โอเค ว่าตายแล้วนะฮะ เอาให้ชัวร์นะครับผม ก็เลยยิงซ้ำ เมื่อเรามีพลังชีวิตน้อยนะครับ หน้าจอจะเป็นสีขาวดำนะครับ จากนั้นให้เรากด E นะครับ เพื่อจับ คลิกขวานะครับ เพื่อทำการดูด DNA นะครับ หรือว่าเพิ่ม heal นั่นเองนะครับผม เป็นการ heal หรือว่า เป็นการฮิวหรือว่าฮิวนั่นแหละนะฮะ ก็เราจะฮิวให้เต็มก่อนนะครับ ก็สามารถฮิวได้ทุกตัวนะครับ ทหาร Black Watch หรือว่าซอมบี้ก็ตามนะครับ Baller ยังฮิวได้ด้วยนะครับผม คู่นะฮะ ใช้แบบ super speed ครับ กด shift วิ่งนะครับ บางคนอาจจะจับไม่ได้นะครับโจ โดนไฟไปย่างอีกแล้ว โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เลื่อนลดไปครึ่งเดียวเอง กด E เพื่อจับนะครับผม space bar เพื่อกระโดดนะครับ กด space bar ค้างเป็นการชาร์จ กด E แต่ว่ามันให้จับอันนี้ว่ะ แล้วก็ยกอันนี้นะครับ กด R เพื่อเล็งนะครับผม เล็งไปที่ตรงนั้นนะครับ คลิกซ้ายค้างเป็นการปานะครับ จากนั้นก็ space bar ค้าง ถ้าใครฟังไม่ทันนะครับ กลับไปฟังใหม่ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นเกมนี้นะครับผมมาเพื่อ casting ตอนนี้เราก็ออกมา จากโรงพยาบาลบ้าได้แล้วนะครับผม โอเค เฮ้ย นี่ไงคนบ้า คนบ้าวิ่งมาแล้ว Black Watch เจอนะครับผม ในจุดนี้นะครับ Black Watch หายไปนะครับทั้งสองตัวเลย แล้วก็จากนั้นก็อเล็กเมอร์เซอร์ลงมานะครับผม มันปามานะ
It's what you're meant for. It's why I chose you.
ก็ ข้ามเลยมันก็คุยกันว่ามันทำอะไรกับมันนะครับมันปล่อยไวรัสเมอร์เซอร์ใส่นะครับผม เมอร์เซอร์ไวรัส โอเค loading loading ตอนนี้เราก็อยู่ในเมืองแล้วนะครับผมข้าม รู้สึกว่าเราจะมีปากเสียงกับพวกทหารนะครับ อันนี้คือหัวหน้า Black Watch นะครับ คลิกซ้ายต่อย เอ้ย เออ คลิกซ้ายต่อยถูกละ และเมื่อparticle pad perform ด้านล่างนะครับ เป็นสีแดงนะครับ จะทำให้ เรา ถูกตรวจจับนะครับ ถ้าเราเดินไปไหนไอ้พวก Black Watch หรือทหารมันก็จะยิงเรานะครับ กด E เพื่อจับคลิกขวาเพื่อดูด DNA นะครับผม จากนั้นครับ หลังจากที่ดูด DNA นะครับ ก็ทำการspace to continue นะครับผม มันจะมีสล็อตด้านซ้ายล่างนะครับ ที่กระพริบกระพริบอยู่ บางคนอาจจะไม่เห็นนะครับ บางคนอาจจะเห็นนะครับผม มันก็คือจะเป็นส่วน การเปลี่ยนร่างนะครับ หรือว่าเป็นการปลอมตัวนั่นเอง โอเค จากนั้นมันให้วิ่งหนีนะครับผม แล้วก็ทำการเต็มที่ครับ อันนี้เป็นเทคนิคเดิมที่ผมเคยใช้นะครับ ตอนที่ผมกำลังเล่น เดี๋ยวอธิบาย เดี๋ยวค่อยอธิบายนะครับหนีกัน ชึบหลบตามซอกตึกนะครับ ช่วยได้เยอะ ใช่ป่าวะ ดูดตัวอื่นฮิวนะครับผม ชึบ หลบฮอครับ หลบฮอ หลบฮอได้ถือว่าผ่าน โอเค จากนั้นเมื่อขึ้นสวิตช์ F S นะครับ ก็คือกด S ซึ่งมันก็จะเปลี่ยนตัวนะครับ เป็นตัวที่เราดูดมา
Come in handy.
นะครับผม จากนั้นมันจะมี alert ที่อยู่ด้านในนะครับ
All right, I should get to higher ground.
คือเขาจะ ไม่ตรวจสอบเราได้ นะครับแล้วเขาก็จะมึนงงนะฮะว่าเราเป็นทหาร
Find out where I am.
แล้วก็เราจะเข้าไปในโซนของมันได้นะครับ จากนั้นมันให้เราไปที่สูงที่สุด วิธีการนะครับ วิธีการร่อนนะครับผมกด shift ค้างนะครับเป็นการวิ่งใช่ไหมครับเราวิ่งขึ้นตึกอย่างเงี้ย
Yeah, you just try and find me, bitch.
เวลา ขึ้นตึกวิ่งอย่างนี้มันช้านะครับ กด spacebar ค้างเป็นการกระโดดทำให้มันขึ้นง่ายมันขึ้นเร็วครับ จากนั้นกดวิ่งครับ กระโดด กด shift ค้างนะครับ จะเป็นการร่อนนะครับผม spacebar จะเป็นการdash นะครับ หรือว่าพุ่งกลางอากาศ ขณะที่เราร่อนอยู่นะครับ จากนั้นเราก็ร่อนอีกทีหนึ่งนะครับผม มันก็จะทำให้เราร่อนได้บ่อยขึ้นเราต้องรีบขึ้นไหมครับ โอเค สวัสดี เฮ้ย สวัสดีนายทำอะไรอ่ะ bye bye เพื่อน อ้าวชิบหายแล้วตก ไปไหนแล้วไว้นั่น ลอยลงไป โห หายไปเลย เฮ้ย น้ำมัน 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 MK น้ำมัน MK MK bye bye เพื่อน อ้าว ไม่ไปโถไม่เป็นไร เราเข้า quest กันต่อนะครับ
Wait a minute.
รอเดี๋ยวสิ
I know this neighborhood.
ฉันรู้ว่าไอ้เฮิร์ตเฮิร์ตนี่อะไรวะเนี่ย
Wonders Father Guerin
เราจะต้องไป ที่โบสถ์นะครับ
sure could use some spiritual advice right about now.
โอเคแล้วก็ล่อนลงไปครับ spacebar นะเป็น dash กลางอากาศนะครับ แล้วก็ไปต่อนะครับ วิ่ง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  ถึงแล้วครับ โบสถ์ที่เราจะ skip นะครับ คือจะมีพ่อของเราอยู่นะครับ
If what Mercer says is true, I need to make it to Gentek and Blackwatch.
ใน โบสถ์ ด้านขวาบนคือ การคุยโทรศัพท์นะฮะ
Who's in charge around here?
เกมนี้ถ้าจะเรียกอีกอย่างหนึ่งคือจะเป็นเกมหาคลื่นสัญญาณ Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะครับผม มันเจอบ่อยมากเลย ผมก็เลยเรียกมันว่าเกมหา Wi-Fi นะครับ
Father, if Blackwatch made the virus,
อันนี้รถ ทหารนะครับ
then they killed Maya and Koda.
ไม่ ต้องสนใจครับ เตะไปเลย ฮะ
What would you do? You tell me that.
ไม่มีทหารอยู่ด้านในหรอก นี่ก็รถคนนะครับ จากนั้นให้เราไปโรงพยาบาลครับ อันนี้ เกิดอะไรขึ้น
The hell was that?
ก็
Am I fucking seeing things now?
มันคือตัวสแกนเนอร์นะครับ เพื่อสแกนหามนุษย์ ที่เราต้องตามหานะครับผม
This ain't funny. Why's everything flashing?
ชึบสแกนหามนุษย์ที่เราต้องตามหานะครับ โอเค ถึงแล้ว นี่ครับ ถ้าสแกนนะครับผม ก็จะเห็นเป็น
Oh man,
ซี่โครงหรือสมองอะไรก็ตามนะครับ
what's happening now?
ว่ามันเป็นเป้าหมายของเรานะครับผม
Son of a bitch. That's the guy I'm looking for.
นะ
I've got viral
โซน่านะครับผม ก็คือกด
sonar.
Q นะครับ เป็นการ hunt นะครับผม คือปล่อยโซน่านั่นเอง ถ้ามันจะปล่อยออกมาจากตัว Howler นะครับ จากนั้นมันก็จะไปสะท้อนจาก ตัวของสิ่งที่เราต้องหานะครับ แล้วมันจะเรืองแสง แล้วมันก็จะสะท้อน เป็นวงกว้างกลับมานะครับ จะทำให้เรารู้ว่ามันอยู่ที่ไหนเหมือนเรือหาปลานะครับ ถ้าใครรู้จักก็คงจะรู้จักนะครับผม ถ้าใครไม่รู้จักก็คงจะไม่รู้จักนะครับผม โอเค จากนั้นเราก็ต้องไป ดูดมันนะครับ กด R เล็งนะครับ กด E จับ คลิกขวาดูดนะครับผม เป็นสเต็ปนะครับ ก็จะทำการต่อยแล้วก็ดูดมันเข้ามานะครับ จากนั้นเกมนี้ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งนะครับ คือการล่า ความทรงจำนะครับ แล้วก็ข้ามความทรงจำของ killer ไป ครับ จากนั้น
That's that old skin technology test on me back in the lab.
มันให้เรา ฆ่าเหรอ ฆ่าเหรอฆ่าก็ได้
I'll deal with him later.
ฆ่าก็ได้
First, I gotta lure these assholes.
แล้วไง อ่ะแล้วไงอ่ะ ตี นะครับ ไม่เอาตายได้ไงวะ นิดเดียวเองนะ บ๊ายบาย โอเค F เพื่อ
James,
เอาตัว กลับนะครับ
Found one. Other guy got away. Don't worry.
โอเค
I got something that'll track him down.
ปล่อยเขาคุยกันก่อนครับ ไป Hospital Parking Lot นะครับผม ก็คือที่จอดรถ แล้วก็จะพบคนยืนอยู่กันเพียบเลยนะครับ กด Q เพื่อหาเหรอ วิ่ง แล้วก็วิ่งกลับมานะครับ แสดงว่ามันอยู่ฝั่งนั้นนะครับ วิ่งกลับมาอย่างนี้แสดงว่ามันอยู่ฝั่งนั้นนะครับผม โอเค วิ่ง
This might work better if I can see a little better.
เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องไปให้ เทคนิคง่ายๆในการฮันต์หรือว่าการล่านะครับ ก็คือเราจะต้องขึ้นไปที่สูงๆนะครับ แล้วก็ มองนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ มันก็จะสะท้อนกลับมานะครับผม นะฮะ มาด้านหน้า คือจะอธิบายยังไงอ่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง กด Q นะครับ มันก็จะไปวิ่งตรงนั้นเห็นไหมครับ มันโผล่ตรงสะพานนะครับ ให้ดูอีกที นะครับ มันโผล่มาตรงสะพาน เราก็ ต้องไปที่
No idea why this works. Shit, it works. But shit, it works.
สะพานนั้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีเสียง ผมคาดว่าน่าจะมีเสียงไอ้นี่นะ ชุดเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค มันอาจจะมีเสียงแบบเสียงช้ากว่าภาพนะครับผม ก็ขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากแฟลปมันตัดได้แบบเท่มากเลยนะครับ กด Q search ครับ เห็นแล้วครับ ตอนนี้นะครับ ณ จุดนี้นะครับ เราต้องไปดูดให้ได้นะครับ ของอร่อยบ้านเมืองชน เมืองชน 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 เมืองผมนะครับ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว โอเค ความทรงจำอีกแล้ว ข้ามนะครับ โอเค หลังจากที่ดูเสร็จมันก็
That's that fucker probably had me killed back in the lab.
อธิบายเกี่ยวกับ ในนั้นนะฮะ ในความทรงจำนะครับ
Well, let's see if I can find him.
ว่ามันจำอะไรได้
Guess not. Still got no clue how this thing works.
ลูบหัวทีหนึ่ง
Shit.
ฮอมาว่ะ
Shit.
ฮอยิงมาแล้วนะครับ ยิงมาครับ โอ้โห ยังรอ หรือว่าโดนวะ เออ ไม่โดน ไม่โดน โอเค มันให้ exit the alert นะครับ แล้วก็หนีเต็มที่เลยครับ เทคนิคการหนีบอกไปแล้วนะครับ ในการหลบนะครับ แต่กูไม่หนีครับ หยิบรถมาคันหนึ่งนะครับ เทคนิคกด R ค้างนะครับ เล็งไปที่เครื่องฮอนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายค้างนะครับ เป็นการปาอัดนะครับผม บางคนอาจจะได้เทคนิคนี้มาจากภาคหนึ่งแล้วนะฮะ เดี๋ยวดี อย่ายิง อย่ายิง นี่ต่อยเลย ต่อยเลย กลัวอะไรเหล่าฮอเนี่ยฮะ นี่เตะตายเลยเห็นไหมครับ10 EXP EP EP เดี๋ยวแป๊บนึงสิ หยิบก่อน จากนั้นเล็งนะครับ ปาอัดครับ เอาอีกอันหนึ่งครับ ปาอัดครับ เรียบร้อย เอาไม่ตาย กระโดดถีบอย่างรอนะฮะ โอเค mission complete นะครับ mission ต่อไปเปิดแล้ว แต่ผมว่าคลิปนี้ก็น่าจะยาวพอสมควรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอให้สนุกกับการเล่น Prototype 2 นะครับผม ตรงไหนวะ พามาดู กูเล่น ว้าว